มาจากไหนกันนะนี่ พวกเราเม็ดเตะปึงเลยอาจารย์เด้อ ถึงนั้นเลยว่าไม่ปึงเติ้นสักพัก ชื่อไรอันนี้เตอ ชื่อทองครับ นามสกุลไร ชำนาญแทงครับ แล้วถึงคนนู้นแก้วครับ นามสกุลแล้วปน อ่ะ มึงแกไม่ได้แหลงกันแล้วกับกู แก้วกุ๊กกุยครับ โอ้ กุ๊กกุยครับ แล้วถึงนัวนู้ โตครับ นามสกุลไร ควันทอง ชื่อยังมาเบียดลงบนเบ็ดหัวกูเลย ชัด ผมเปลี่ยนแล้วครับ ผมนามสกุลชำนาญแทงโตครับ อ่ะ มึงก็เก่งเป็นแต่กูนี่ กับคนอื่นใจโซ่ แล้วถึงนี่มาวัดพันพรือนี่ จนนี่ครับ เอาคนจนกะลุยอันเลย แต่ว่าเรามันจ้าจอกว่าเพื่อน เตยไว้มาพึ่งท่านอาจารย์สักนิด ว่าทำพรือได้ โยนี่ก็ได้ เป็นเด็กวัดก็ได้ หรือว่าเตือนยี่แม่โยก็เรายืมตังค์คน ตังค์ไหนโยเพื่อจะมาไม่ จานนี่พระไม่ใช่ถือตังค์ โอ้ ไม่ถือตังค์ อันเลย จัด ชีจังแล้วเนี่ย อาจารย์ที่ทำพรือ ถึงวัดของท่านนี่สมบูรณ์แบบไหมครับ สมบูรณ์แบบลูก แม่ชียังไหม แม่ชีสอง เณรเก้า พระ 15 สมบูรณ์แบบ ส้วมกี่ห้องอะ อาจารย์ ส้วมยังห้าห้อง โอ้ บายๆ กันนั้น อย่าแต่เหมือนวัดอื่นบ่ต้อง วัดอื่นก็ยัง 10 องค์ ล็อกแจเลยห้องเดียวลางที เราอีกเก้ากี้ตีบอกเก้ากี้จะกันใจยังสักทีกัน กันก็ล็อกไก่มา พันพรือ กันล็อกไก่เลย โอ่งลางทีก็โอ่งล็อกไก่ อันจริงเดียวกูวันก่อน กูด่าพ่อแกตาย ด่าแกช่วย โบนุ่มล็อกไก่โอ่งมา ไปถึงบอกกูตักน้ำใส่ หูปากมาไม้ ปากโอ่งมาไม้ ถึงทีนี้พอกูพลิกแล ตายกลวง โอ่งคว่ำแลเปรต ไม่ใช่โอ่ง ไม่ใช่โอ่งก็ล็อกไก่ โอ้ อันเลยกูวัดเลย วัดมังกรนายทอง กูนึกว่าตรามังกรปักป้อน อ่ะ โอ่งตรามังกรปักป้อน ไปดูเห็นแต่นอนได้เอือก อย่าจะตื้ออาจารย์เอ้ย ยังทั้งเพนี่พวกเรา บ้ายัง ไอ้แก้วบ้า ไอ้โตบ้า มันเอาออกแต่บ้ากูแล้ว แต่ออกแต่บ้ากู กูแปลงมาแต่นี่อะเลือด ไอ้โบนี่ก็ตีตีเว้ย กูไอ้โตยกขวาน กูเกี่ยวก้นวัวเปรต เอ้ย เดี๋ยวก้นวัวไหนก็มึง ไอ้เอ้ย มาดูนี่ นี่ แต่ว่าได้ตีวัวตรงนี้นะ ไอ้เตก ตึงปล้นหนังมาเยอะก็ ตึงหาหนุ่มก้นหวานยอด พาทำพรือ พาใส่แม่มันเลย จะดิดนั่นแม่มจอบอยู่มึง ยังทั้งเป็นก็เรา ก็ปันนี้ตะ แต่ว่าอีโยวัดนี้ก็เลี้ยงเด็กสักคน เด็กไรครับ อายุสัก 25 ได้หรือไม่ ไม่ถึง 25 ที ชายหญิง หญิง ก็ปันนี้นะอาจารย์ ไอ้นี่ผมรับจัดการเอง ไม่ต้องไอ้โบนู้น เดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องนี้ ก็ได้กันว่าเตยดูแลนะ ไอ้นี่ ไอ้กูนะ แก้วนะ โตนะ อย่าจะกวนม้วนมาได้นะ เดี๋ยวกูจัดการเองอันนี้ ชื่อไรอาจารย์ ชื่อดวงเดือน ดวงเดือน ไปพามาเลยดิครับท่าน ไปพามาเลยดิ ได้ท่าน คราวเดียว ไป นี่เจ้าบ่าวเคนมีได้เมียยังเนี่ย เดี๋ยวที่กู โอ้ตา ถึงว่ายังเมียจะลืมโบทูนกูนี่ มันยังก็จ้ะ จะได้เมียหรือ ต้อง จะได้เมียหรือ เออ เลยเถอะ เอาคาถาที่กูอีกตะ อย่าเอาคาถากูมีดีอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว มึงเตรียมตัวแต่แก้ว ใครเพื่อนมึงติดรางคน ก็ดีเลย ก็ดี อนาจารเลยนะ เพื่อกับว่าเหยียดเร่ง อนาจารดี โอ้ย ทีนี้กูได้เมีย นี่แต่มันว่าชุดเจ้าบ่าวนี่ตัดใน เก็บตัดมั่งนี่ ชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าบ่าว ก็เจ้าปืนแล้วก็ตัดเอาเบอร์นี้ แล้วไปโอ้น้อย บ้านปีเกนเนี่ย บ้านลุงดำ น้องก็รับแต่งหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าว วัวก็ยังครบวงจร นะ แต่ที่นี่แต่ว่ามันเครื่องกล้วยได้รับไหนนี่ อ๋อ โอ้น้อยอย่างเนี้ยนี่ ตีนี้นี่เลยรถรักมิวสิกนี่นะ นี่เอาวงแรกกันกวักไอ้ปิวติดต่อให้ มันต้องแต่ไล่เรื่อง โอ้กินในแม่อย่างจริงอะเลย แล้วโบยิงกูมาละไม่นู้ นวลนูมาเร็ว น้อยยงน้อยอันกลมลงเลยได้โบยิงอยู่หลัง แล้วน้อยคนนี้วะ แล้วน้อยว่าไม่ตึง25 ตีแต่วันนี้เด็ก7 เดือนเลยอ่ะ ผมไม่เอาเลย อันละตันกบมาได้ไหม จริง ไอ้เลี้ยงไหมอ่ะ เลี้ยงปลื้ออ่ะ โอ้แก้วปลื้อนี่กู เคยได้แต่งปลายังนะวะ อยากจะจำไม่เกี่ยว กูล้อกู เอาตังมา นุ่มปลาเลวนู่น เอาตังค์มา ไม่เลี้ยงแล้วเด็กแต่ไม่ให้จึกตัวเฉย ให้หรือไม่ให้ กินเต็มนู่นเว้ยนรกอยากจะกินมานี่ ไอ้ตองอุบาทเดียว ตังค์ไงยืมมันยังแล้วแต่โยเด็กกรรมการโด มันก็ไปยืมมาก่อน2,000ให้ไม่ให้ อ่ะ แต่เกรงมาเด็กจะไปปล้นเขา โอ้กูเนี่ยปวดไอ้ตะมานนึงขึ้นมาหยดเล็บชุบ ให้ไม่ให้ แต่นี่เดี๋ยวจันไปตามกรรมการวัดไอ้ บายบายยินไหมนี่กูไอ้ปวดไอ้ตะมานนี่ รวยเลยไอ้เหลี่ยมกูนี่ สักตีแก้วกูตบเอาแล้วอัน จัดได้พ้นจริง ใกล้กับดีจักคิดแต่งอาจารย์เล็กได้ใจ มาไม่กับ อย่าให้กูว่าพบนะแต่ได้ใจ ก้ามาร้านในวัด เปรตคน มันศาสนา ใครตื้อคิดอยู่มั้งในนี้อย่าให้กูว่าพบตาพบกูจับมือขาดเลยเฉย มาไม่กับเกียว วายที่นี่ เกียว เฉย โอ้วายที่นี่ โอ้วายน้อยเนี่ยนี่เย่งนี่ โอ้ย โอ้ย นั่นยกคนที่ควันเลย โอ้ย น้อยติดเนี่ย โอ้ย ยัดไม่ละจู้ขึ้นไตรก่อน โอ้ย เปรตนี่ โอ้ย หน้ามานี่เร็ว จักขี้แต่งปลา มานี่ ควันตายโหงไม่ยอมรับ มึงแลไหมเด็กนี่ แล้วมาแลกูควันเลยเฉย แลไหม ไอ้เสือร้องแล้ว มันตัวคนนอนเลยเสือ จัดรารัน ควันก็ ตายโหง กูควันกอง ควันกอง โป้ตัวเลงตายโหงเลย มันเรียวนกนอนเลยนะ ตาย กูเป้าปลอมจังเลยนะ เลี้ยงนะ
ครับ เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง
เปรต คนเราก็ไม่หมายใจไปไหนไปวัด ไม่บายไปโรงพยาบาล ไม่จ้านดูกูไปโรงที่ ไม่มันนี่ไปธนาคาร ไอ้เปรตนี่ยืมพระ กูร้านหัวโปกเนี่ยหรือ มึงไม่รู้หรือว่ากูนี่เคยนี่ กูนี่ได้บอกล่า พระสถาน เจ้าของฉายา คมควันสั้นต้อย โอ้ย แควก
ดามแยกโบง
ใช่อะจู พอได้แต่ได้แล้วอะ
มาพอได้มาแต่ก็จะพอตัวแล้ว
พอไปเพื่อเราพี่น้องกัน กูก็ได้กันเลย โดนแน่เปิ่มจัด โกงโกงนักที อันนั้นก่อนติงเนี่ย ตอนติงกูเมาพระปานตังวัด ไอ้นี่ก็ใจไก่แต่ได้กันนี่กูเลย ร้อยไต มึงเล่นะเด็กนะ ได้ไหม
เล่ครับ เล่ เล่ ไม่ช่วยกูบ้างเกียว
ช่วยเลยทำตัว
เดี๋ยวเปื้อนหน้าเลือด
เลย เลย เล่นะ
ครับ เล่ เล่ เล่
กันนั้นไปแล้วกู อย่าได้ราร้านนะ กูบอกได้ในวัดนี้ กูจะเวียนเวียนอยู่นั่น กูมาแน่มา กูกับพระก็กูอีควันอยู่
มาตายจริงอะเลือด ตกลงว่าแลนะกันแล้วนะ ครับ แลครับ ก็มากันนั้น แลแล้วเราเด็ก มาแต่นุ้ยมา แล้วนี่ลูกใครครับท่านอาจารย์นี่ ลูกของเจ้าชายเทพปกรณ์ ก็มาฝากไว้ แต่กันนั้นอาจารย์ก็แหลงเรื่องตังค์ให้เด็ดๆ พอได้เป็นเงินเดือนกันได้มั่ง ไอ้เรื่องนั้นฉันเคลียร์ให้ กันนั้นก็ได้ มาแต่นุ้ยมา มาแต่นุ้ยมา ไอ้ นอนหลับซะนะ แม่มาต่อค่ำเนี่ย แม่มันยัดขี้เร็วเลย ไอ้แก้วมาอาจารย์ ผมนึกขึ้นได้ รอหน่อไม้เลยใช่ มาจะนุ้ยมา มาพ่อลุงโอมที่นุ้ย เว้ย อยู่ได้ดูลูกก็ จัดแม่เอ้ย จัด จัด นี่ถ้าไม่เลียจะรู้แล้วกู ไอ้โตมาอาจารย์เออ ผมพอยกขึ้นตึงลั่นดังกรึบทันทีเดียว ซอยไต โอมเด็กแล้วกู ไก่เตือนเอ้ย กันเตือนทางบ้าน ลูกสาวขี้คร้านนอนให้แม่ปลุก สวยยามกวน แย่งวันดังปลุก โอ้ เปรตนุ้ย แม่นั้นมาบอกว่าเด็กขี้นะ จัดอาจารย์เอ้ย ผมรักแรงครับ เติ้นรักแรง รักแรงอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์เอ้ย ผมมา เดี๋ยวผมไปโรงครัว เดี๋ยวอาจารย์เอ้ย รัก จัด จัดเวรกัน เฮ้ย โอ้ ได้พี่เลี้ยงตั้งสามนาย ตอนนี้สบายใจนัก ได้พี่เลี้ยงตั้งสามนายขนาดนี้สบายใจนัก พระมุนีเข้ามาพัก ตอนนี้สำนักใน แก้วทองโตสามนายก็สบายดี ในตอนนี้ได้มีที่อยู่และอาศัย นิทานยาวเจ้าให้สั้นขึ้นทันใจ ยกจากใหม่แต่ปกรณ์
โอ้ ตอนที่เดินทาง โอ้ ยกจากใหม่เทพกร ตอนนี้ที่เดินทาง
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มารพี่หมูก็ชูก็ชวง พี่เท่งพี่หลวงบังล้อบังลี หนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลเลตาหา โน เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนนายหัวดูตัวและชอบ จะมอบของขวัญรถคันยาวใหญ่ แต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสี่ยหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จ เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปะการังสวยหินงามทรายขาวอ่าวไทยเรานั้น เสียงน้ำมาอ่อนทุกวัน แต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นล้อมาโชว์ไม่ผ่าน น้องใฝ่น้องฝันก็เพียงแต่พี่ ไข่นุ้ยคนดี คือยอดดวงใจ มีเสี่ยหลายรายมาชวนน้องไปท่องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จ เป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปะการังสวยหินงามทรายขาวอ่าวไทยเรานั้น เสียงน้ำมาอ่อนทุกวัน แต่ฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่ นุ้ย แฟนเกาะสมุยยังลืมเลยพี่ ใครอื่นเป็นลมมาชมไม่ผ่าน น้องใฝ่น้องฝันก็เพียงแต่พี่ ไข่นุ้ยคนดี คือยอดดวงใจ
โอสุริยาจะลาลับ น้องนาจะขอบฟ้า หมู่นกกากลับแหล่งคืนรังนอน เรไรร้องรีดรีปานปี่แก้ว ใกล้ค่ำแล้วเหนื่อยนัก เราต้องมาพักผ่อน หันมาบอกขวัญตาน้องนาว่าอย่างอน หยุดพักก่อนเถิดนวลน้อง หอหรือที่ช่องไพร โอเราเดินทางจากวัดวา โอนี่หรือป่ากิ่ววาด โอเราเดินทางจากวัดวาป่ากิ่ววาด แรมนิราศกลางพนา ล้วนแต่สัตว์มาอาศัย น่าหวาดกลัวทั้งเสือสิงห์หนูนุ้ยนากระทิงไพร สัตว์น้อยใหญ่ในพนา มาล้วนแล้วแต่น่ากลัว พักผ่อนกันตรงนี้ก่อนครับพี่หนูนุ้ย